วัดเนี่ยรถก็จะหาบนจอดแทบไม่เห็นแล้วให้แม่นะครับนะเผื่อมันจะมีอะไรขาดบกพร่องแม่ก็จะได้นะครับขอโทษขอกราบประทานอภัยแต่พี่น้องยกไห้เมื่อไหร่เห็นแต่รอยยิ้มวันนี้เอาแม่ลองพูดสักหน่อยดู
เอ้ยปลื้มปลื้มปลื้ม
วันนี้ก็รู้สึกภูมิใจและดีใจเป็นที่สุดเลยค่ะ
เออ
ที่แขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้มาร่วมงานในวันนี้ ได้มารับบุญด้วยกัน รู้สึกยินดีที่สุดเลยค่ะ คงไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องนะคะ งานนี้ขอบคุณทุกคนค่ะรับความสุขไปด้วยกันนะคะอยู่แห่นาคกันทุกคนนะคะ
สมบูรณ์สมบูรณ์แบบอิ่มเอิมอิ่มเอ็ม
ขอบคุณค่ะ
เอาพอจบพอจบพอจบหน่อยพอจบหน่อย
ห้ามว่ามีอะไรบกพร่องนะก็บอกแล้วว่าไม่มีจะเจอไม่มีไม่มีในคนนี้ก็ยืนยันไว้นี่
นี่คือบรรยากาศนี่บรรยากาศนะครับ
นี่มาจากไหนนี่มายืนยันด้วยนี่
ในบรรยากาศงานบวช ลูกชายของ
เออ
ประจวบหรือ
อัศจรรย์
จวบเพื่อนของเรา
พิพิธภัณฑ์ หนึ่งพิพิธภัณฑ์หนึ่งหมู่บ้าน
นะครับ
จักลูกบ้านใครมุ
ที่ วัด
นั่นเด็กก้มหน้าก้มตาไว้ผู้ใหญ่อาจเอ้ยอย่าไปแงนดูหน้าเขาเถอะ
พรหมราช ตำบล ตูม อำเภอปักธงชัย
อายย้อนหลังครับน่าจะเป็นหน้าถึงเวลาของคุณพ่อแหละทีนี้
อ่ะก่อนที่ภาคบ่ายจะ บ่ายโมง จะ
ตา
นำพ่อนาค
คุณพ่อคิดยังไง
ไป อุปสมบท
กับบ้านไม่จักไม่ไหนเขาไปรู้จักบ้าน
ในพระอุโบสถด้านใน